สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมช่องน้าต่ายกกอกค่ะ โอ้โห ขู่กันจังสอดอ ฮะ กูไม่ได้ยุ่งกับมึงเลยนะสภ กูไม่ได้ยุ่งกับมึงเลย อืม กูไม่เคยยุ่งกับมึง มึง มึงอยู่เฉยๆ มึงอยู่เฉยๆของมึง มึงอยู่เฉยๆ กูไม่เคยยุ่งกับมึง แล้วสอดออนุญาตให้ใครพูดล่ะคะ อืม เป็ดอีเหลืองพูด ให้เขาตั้งแต่ ขี้เล็บตีน ยันเส้นผมอ่ะ มึงอนุญาต มึงขีดเส้นใต้ให้เป็ดอีเหลืองพูด แต่มึงคง แต่มึงคงพูดว่า นู่นก็ไปด่าเป็ดอีเหลืองนู่น ฉันไม่ได้พูด อืม แล้วมึงจะไปโกรธอะไรสภมึงจะไปโกรธมันทำไม เออ นู่นมันหัวเราะ มันหัวเราะคลิปที่ อีส้มโอพูดนู่น มันหัวเราะนู่น จริงไหมสอดอ จริงไหมจ๊ะ แล้วมึงจะไปโกรธทำไม ถึงขั้น ถ้าสู้กันด้วยกำลังเนี่ย ฉันไม่สู้ ถ้าสู้ถ้าสู้กันด้วยอาวุธเนี่ย มา สอดอคิดว่า สอดอคิดว่าตัวเองจะชนะเหรอ ถ้าสู้กันด้วยอาวุธ คิดว่าเขาก็จะไม่สู้ สู้เธอ คิดว่าเขาจะไม่มีอาวุธเหรอ ถ้าสู้กันด้วยอาวุธ จริงไหม ขู่เก่งจริง ยังกับหมาบ้า แต่ไม่ใช่ มึงมันแค่หมาเห่าใบตองแห้ง มึงแค่หมาเห่าใบตองแห้งขู่ฟ่อๆอยู่ในที่ของมึง มึงไม่รู้ด้วยซ้ำว่าที่อื่นน่ะ มันเป็น มึงคิดว่ามึงเก่งอ่ะ มึงคิดว่ามึงเก่ง อะไรขยับนิดขยับหน่อยมึงก็ขู่ แค่ใบตองแห้งมันปลิว มึงก็ขู่ มึงก็เห่า อืม เนี่ยแหละ มึงเก่งเฉพาะในที่ของมึง มึงออกไปข้างนอกบ้าง มึงออกไปข้างนอกบ้างค่ะอีสัตว์ จริงไหม มึงไม่ได้พูดออกจากปากมึงจริงหรอ มึงเจ็บใจเหรอที่เขาหัวเราะเยาะอ่ะ มึงเจ็บใจ มึงบอกโอ๊ย มึงจะ มึงเจ็บ มึงปวด มึงจะตายห่า มึงก็หัวเราะไอ้ไหลเหมือนกันนี่ จริงไหม กูจำได้ กูดูไลฟ์มึงอยู่ มึงก็หัวเราะไอ้ไหลเหมือนกัน ความรู้สึกไม่แตกต่างกันหรอก มึงก็หัวเราะอีโสภเหมือนกัน วันที่มันเกิดเรื่อง มึงก็หัวเราะ ทุกคนเจ็บปวดหมดแหละ อย่าคิดว่ามึง อย่าคิดแค่ว่ามึงโดนกระทำคนเดียวค่ะ มึงหัวเราะชอบใจในวันที่มึง ถือว่ามึงชนะ มึงคิดว่ามึงชนะ แต่เปล่าเลย มึงไม่ได้ชนะ พอมึงโดนบ้าง โอ้ยเจ็บปวดฉันอยู่ของฉันดีๆฉันอยู่ของฉันแบบ ฉันไม่ได้ไปแตะต้องใคร จริงเหรอ จริงเหรอ สอดอ มึงไม่ได้ไปแตะต้องใครมึงไม่ได้ไปว่าให้ใครมึงขายผ้าของมึง แต่มึงแลดไปได้ทุกช่อง อืมแต่ก่อน แต่ก่อนนะ ช่องสาวจัน ด่าไอ้ไหล ช่องไหนอีกล่ะ มึงแจ้นไปทุกช่อง มึงไปให้กำลังใจมึงแย่งมึงแย่งกันไปเป็นที่หนึ่ง เพื่อความสะใจที่เขาด่าน้องมึง ช่องไหนก็ได้ที่ด่าน้องมึงด่าครอบครัวมึงแจ้นไปมึงกอดกอดค่ะทำดีที่สุดแล้ว เออพวกคุณทำดีที่สุดแล้วค่ะสู้ๆค่ะเป็นกำลังใจให้ มึงเป็นกำลังใจให้อะไรอ่ะให้เขาด่าน้องมึงเหรอหรือให้เขาด่าแม่มึง อันนี้แค่สอพอมันหัวเราะ มันหัวเราะในสิ่งที่ อืมอีส้มโอเล่า หัวเราะไม่ได้เหรอ หัวเราะไม่ได้เหรอมึงเจ็บปวดมึงจะตายห่าเหรอ มึงจะไปเจ็บทำไมมันไม่ได้พูดถึงมึงมันไม่ได้หัวเราะมึง จริงไหม มันไม่ได้หัวเราะเยาะมึง หรือมึงคิดมึงคิดว่านั่นคือมึง จริงไหม เป็นเดือดเป็นร้อน อย่าเก่งแค่อยู่ในที่ของตัวเองค่ะถ้าเก่งเก่งให้สุด อย่าเป็นอย่าเป็นหมาเห่าใบตองแห้ง เอะอะอะไรก็คิดว่ามีโจรมีขโมยโถแค่ใบตองแห้งแห้งมันปลิว ดูให้ดีก่อนก่อนจะเห่าก่อนจะคู มันไม่ได้เก่งแค่มึงคนเดียวหรอกคนอื่นเขาก็เก่งเพียงแต่ เขาจะเอาออกมาใช้เวลาไหนเออเรื่องไหน มันสำคัญไหม จริงไหมสดอ ไม่ใช่ว่าเขาไม่สู้มึงหรอก เขาแค่ไม่อยากยุ่ง แม่มึงก็เหมือนกันแม่มึงอ่ะ ผัวป่วยใกล้ตายแล้ว ยังไม่ไปดูแล หวังว่าอยากจะได้เงินประกันจากผัวเหรอ หรืออยากจะเป็นโสดเหมือนมึง อยากจะเป็นโสดเหมือนมึงเหรอสดอแม่มึงก็อยากจะเป็นโสดเหรอ การที่ทุกคนไม่ได้พูด ไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้ แล้วแม่มึงบอกว่า ใครหักหลังใครก่อนใครแทงข้างหลังใครก่อนเหรอ ทุกคนเขาไม่ได้โง่ ทุกคนเขาไม่ได้โง่เขารู้ เพราะอะไรรู้ไหมเพราะ เอฟ ซี ที่คุยกับมึงเขาก็คุยกับหลายๆคนเหมือนกัน มึงนินทาใครอ่ะ เขาต้อง save มึงด้วยเหรอ เพราะมึงยังไม่ save เขาเลย อ้าวมึงคุยสมมุติว่ามึงคุยกับกูเนี่ยมึงก็นินทาอีส้มโอละ แล้วกูไม่อยากรู้เหรอกูทำไมกูต้อง save เรื่องของมึงอ่ะกูก็ไปคุยกับอีส้มโอหรือไม่งั้นกูก็ไปคุยกับ คนอื่นน่ะ อืมเนี่ยนะ อีส้มโอเนี่ยมันเป็นแบบนี้นะมันเป็นแบบนี้นะเออ อีสอดอเล่ามา เขาก็เริ่มรู้แล้วว่าอ้าว นิสัยกูเนี่ยชอบเล่าต่อเออแล้วกูก็รู้แล้วมันก็มีการขยายขยาย เขาก็รู้ มึงอ่ะไม่ save ใครเลยนินทาทุกคนจริงไหมมึงก็นินทาทุกคน แล้วทีเนี้ย จะมาบอกว่าใครแทงข้างหลังใครอ่ะ เอาจริงๆอ่ะกูไปทำอะไรให้มึง กูไปทำอะไรให้มึงก่อนน่ะ เอาเอาง่ายๆอ่ะ กูเดินออกมาจากมึงอ่ะกูเดินออกมาแบบเรื่องของกูเลยอ่ะ ถ้ามึงไม่พอใจเอาจริงๆแล้วแม่มึงไปทำอะไรให้มึง แม่มึงไปทำอะไรให้มึง ตั้งแต่ยังไม่มี เอ่อคลิปออกมาคลิปของยายออกมา แม่มึงไปทำอะไรให้มึง มึงถึงนินทาพ่อกับแม่ให้ หลายๆคนฟังมันมาถึงมันจนมาถึงหูกูเนี่ย ทำไมเหรอ ทำไมมึงเป็นคนแบบนี้เอาจริงๆเหมือนช่าง ช่างไปทำอะไรให้มึง มึงนินทาช่างให้ทุกคนฟัง จริงไหมมึงเคย แล้วมึงแล้วแล้วแม่มึงบอกว่า ใครแทงข้างหลังใครก่อนล่ะ มึงไปตะเวนบอกทุกคนว่า ห้ามให้ใครยืมเงิน อ่าห้ามให้ ช่างมายืมเงินน่ะช่างกับเมียมายืมเงินน่ะไม่ต้องให้มันไม่มีปัญญาใช้เห็นไหมเนี่ยมันมายืมของค่อยเนี่ย มันไม่มีปัญญาใช้ มึงควร save save เพื่อนมึงนู่น เออมันทำอะไรให้มึงล่ะ อย่างป้าคอควายอ่ะ มึงพูดทำไม เอฟ ซี เขาอยากจะให้เขาก็ให้ อืมอีป้าคอควายนี่ไปนู่นไปนี่ไม่ได้มันชอบขอมันชอบเอาไปเลยมันชอบอยากมันอยากได้มันเห็นแก่ได้ เออคำพวกนี้ไม่ไม่สมควรออกจากปากมึงนะ สดอ ไม่สมควรออกจากปากมึงนั่นนั่นมันเป็นการนินทาเขาแล้ว เหมือนกันกับที่มึงบอกว่าอีส้มโอน่ะ เอ่อขี้ขอนู่นนี่นั่นอยากได้ขอขอจัง มึงพูดกับมันตรงๆเลยสิ อืม ถ้ามึงไม่อยากลับหลังอันนี้มึงก็ลับหลังมัน พูดให้ทุกคนฟังว่านิสัยของอีส้มโอเป็นแบบนี้แบบนี้ไหมมึงจะคุยเฉพาะ เอฟ ซี ที่คิดว่าเขาจะซื้อของซื้อนู่นนี่นั่นให้อีส้มโอมึงจะคุยกับเขา อ่าสมมุติว่า อ่าคุณกอเนี่ย คุณกอหรือคุณทอเนี่ยซื้อของให้อีส้มโอบ่อยแล้ว อืมครั้งสองครั้งละ มึงจะคุยละมึงจะคุยเรื่องนิสัยของอีส้มโอให้เขาฟังละ มันเป็นแบบนี้นะมันเป็นแบบนี้นะ แล้วใครแทงข้างหลังใครก่อน เอาจริงๆมึงรู้ไหม เป็ดอีเหลือง มึงถามลูกมึงดีๆใครเริ่มก่อนในแต่ละเคสแต่ละคนน่ะ